สวัสดีครับ ซึ่งเมื่อกี้เห็นภาพงานไปแล้ว นอกจากเป็นครั้งที่ 1 วันนี้ครั้งที่ 2 ของงานโคราชไม่ขาดเลือดประจำปี 2567 ซึ่งเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในงาน แล้วก็ไปดูบูธต่างๆ รวมถึงไปสัมภาษณ์กันว่าผู้สนับสนุนผู้ร่วมกิจกรรมรวมถึงประชาชนที่มาร่วมงานเนี่ยเขามีความรู้สึกอะไร แล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ ก็เจออีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะครับ คือรองนายกเหล่ากาชาดของจังหวัดนครราชสีมานั่นเองเดี๋ยวฝากนิดนึงครับว่าให้พูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของการบริจาคเลือดครับในจังหวัดนครราชสีมาครับผม
สถานการณ์ของการรับบริจาคเลือดในปัจจุบันนะคะ ก็มีการรับบริจาคเลือดได้ปริมาณเพิ่มขึ้นนะคะ โดยความร่วมมือต่างๆ จากองค์กรต่างๆ ทั้งภาคเอกชน เช่นหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาก็ดี สภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาก็ดี แล้วก็จะมีหน่วยงานอื่นๆนะคะ แล้วก็มีความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์ออกไป แต่ในขณะเดียวกันแม้ว่าปริมาณเลือดที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี ก็ยังอยากจะขอรณรงค์แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง หรือถ้าไม่มั่นใจก็มาตรวจค่ะ เหมือนได้เรามาตรวจสุขภาพร่างกายโดยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ แค่มาตรวจความเข้มข้นของเลือด เราก็ทราบแล้วว่าเรามีสุขภาพดีเพียงพอไหม แล้วหลังจากนั้นก็ใจค่ะ เรามีความตั้งใจอยู่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมาแล้วสุขภาพดีแล้วบริจาคเลยแล้วกันนะคะ ก็ทางภาคบริการโลหิต แล้วก็ทางเหล่ากาชาดเองก็ยังอยากได้คนกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อช่วยให้สถานการณ์ของเลือดในจังหวัดนครราชสีมาเพิ่มขึ้น
มาดูบรรยากาศภาพงานแล้วก็นี่เลยได้พรีเซนเตอร์คนใหม่ของเราพี่ฮั่นนะครับพี่สุทธิรักษ์เดี๋ยวพูดถึงความรู้สึกในงานวันนี้นิดนึงครับ
ครับก็จริงๆงานครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดงานเลือดนี่เป็นครั้งที่ 6 ของหอการค้านะครับซึ่งครั้งแรกเลยก็ต้องบอกว่าเราได้ผ่านการริเริ่มโดยคุณชัยวัฒน์นะครับคงเบญจรัตน์นะครับหรือเฮียเกียกครับ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยต้องขอบคุณคุณภพนะครับไตรบัญญัติกุลนะครับซึ่งท่านเองก็เป็นประธานในการจัดงานเลือดเนี่ยต่อเป็นปีที่2นะครับและเป็นครั้งที่ 6 ของหอการค้านะครับหอการค้าเองก็มีความภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเป็นสะพานบุญนะครับได้สร้างเม็ดเลือดนะครับเลือดที่บริจาคนะครับให้กับ ผู้ป่วยนะฮะและก็ผู้ที่ต้องการนะครับโดยเฉพาะในช่วงอุบัติเหตุช่วงในแต่ละช่วงของเรานะครับโคราชเราเองเนี่ยถึงแม้มีประชากรอยู่เยอะมากนะครับจากที่ทราบมาจากทางสภากาชาดไทยเนี่ยเราเองยังมีความต้องการเลือดนะครับอยู่อย่างมากนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสได้ถ่ายเลือดนะครับ
วันนี้เจอพี่ปูเป้พอดีเดี๋ยวฝากพี่ปูเป้เชิญชวนคนมางานนิดนึงครับผม
ค่ะขอบคุณมากๆก็วันนี้เป็นวันดีที่ทางหอการค้านะคะท่านได้กรุณา เป็นต้นแบบแล้วก็นำพาทุกภาคส่วนทางราชการและเอกชนมาร่วมกัน มากมายเลยค่ะวันนี้ก็บรรยากาศน่าประทับใจและผู้บริจาคก็สนุกสนานกันนะคะมีรางวัลด้วยมีอาหารด้วยค่ะที่เหลือเวลาก็เดินท่องเที่ยวในตึกเทอร์มินอลได้เลยนะคะมีข้างบนพระบรมสารีริกธาตุอยู่บนหอคอยค่ะ6วัดก็เรียนเชิญทุกท่านได้มาร่วมบริจาคเดินเที่ยวทานอาหารแล้วก็ใช้บริการที่นี่แล้ว
เจออีกหนึ่งบุคคลสำคัญของงานโคราชไม่ขาดเลือดของเรานะครับก็คือ
ครับ
เฮียเกียกนั่นเองเดี๋ยวให้เฮียเกียกพูดถึงจุดประสงค์ที่เป็นคนริเริ่มการจัดงานโคราชไม่ขาดเลือดดีกว่าครับ
ครับก็สำหรับโคราชเราจริงๆแล้วโคราชเราเป็นเมืองใหญ่นะแล้วก็ทางภาคบริการโลหิตก็จะต้องช่วยอีกหลายจังหวัดแต่ว่าเฉพาะโคราชเราเองเนี่ยครับเปอร์เซ็นต์ของจำนวนความต้องการเลือดเนี่ยสมมุติว่าถ้าเทียบเป็น 100% เนี่ยเรามีเลือดสำหรับช่วยผู้ป่วยที่เขารอเนี่ยเพียงแค่30กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนั่นหมายความว่าในทุกๆ100คนจะต้องมีคนรอเลือดตั้งเกือบ70คนเพราะฉะนั้นการรอก็จะเป็นการรอสะสมอันนี้ก็คือปัญหาเรื่องของการขาดแคลนเลือดสำหรับช่วยผู้ป่วยนะครับดังนั้นทางหอการค้าเองก็จัดโครงการโคราชไม่ขาดเลือดขึ้นมาครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่6สำหรับโครงการนี้วัตถุประสงค์จริงๆที่เราต้องการก็มีอยู่2วัตถุประสงค์หลักๆก็คือ1อยากให้เกิดผู้บริจาครายใหม่เพิ่มขึ้นกับอย่างที่2ก็คืออยากให้ผู้บริจาครายเดิมเนี่ยได้มาบริจาคต่อเนื่องเพราะนั้นถ้าเราคิดว่าใน100คนมีคนบริจาคอยู่30กว่าคนถ้า30กว่าคนนี้ได้มีการบริจาคอย่างต่อเนื่องเป็นปีละ3ครั้งปีละ4ครั้งเนี่ยโอกาสที่เลือดจะเพิ่มเป็น 2-3 เท่าเนี่ยก็จะเกิดอานิสงส์ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เลือดของทุกท่านเนี่ยเราถือว่าเราเป็นการช่วยเพื่อนมนุษย์และที่สำคัญเพื่อนมนุษย์ที่เราช่วยก็คือเพื่อนมนุษย์ในจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ใกล้เคียงของเราเองอันนี้ก็จะช่วยให้โคราชของเรามีเลือดที่เพียงพอมากขึ้นจริงๆทุกวันนี้ก็ยังไม่พอนะครับเราทำมา6ครั้งเนี่ยสถิติโคราชรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่ช่วยกันทำเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นแต่ดีขึ้นเนี่ยก็ยังถือว่าไม่เพียงพอนะครับเราต้องการคนโคราชพื้นที่ใกล้เคียงได้มาช่วยกันแล้วหอการค้าก็คงมีนโยบายที่จะจัดต่อไปเรื่อยๆทุก3เดือนติดตามที่เพจ Facebook หอการค้าจังหวัดนครราชสีมาครับ